ใช่ก็อยู่บนยอดเขาพะเนินทุ่ง
ครับ
ครับก็ถ้าคนไหนที่เข้าไปแล้วมีโอกาสได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตาของตัวเอง
อืม
แต่บางนักดูนกบางคนเนี่ยไปสิบครั้งก็อาจจะเจอเพียงครั้งเดียว
อืม
อาจจะมายี่สิบครั้งอาจจะเจอครั้งเดียวก็มี
อืม
นะครับบางคนเที่ยวมาสามปีก็ยังไม่เคยเจอก็ไม่เคยใช่แต่บางคนที่ถือว่าโอกาสดีโชคดีก็จะเจอกับนกกระลิงเขียดหางหนาม
ไม่เคยเจอก็มี ครับ
ครับแต่ส่วนใหญ่ในช่วงนี้เขาจะมาดูเรื่องของนกกระเต็นสามนิ้ว
อะฮะ
อันนี้เป็นไฮไลท์เป็นเป็นนกชนิดหนึ่งที่ที่กำลังทำรังในทำรังบนดินเป็นเจาะรูดินเข้าไปนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นการผสมพันธุ์สีสันสดสวยช่วงนี้นกกระเต็นสามนิ้วนี่สวยมากครับแล้วก็นกหัวขวานหลากหลายชนิด
นะครับ
หลังเถาต่างๆนี่เยอะแยะมากมาย
ครับผม
ครับ
ครับ แต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวเองเนี่ย เอ่อ บางคนอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ รู้เท่าไม่ถึงการณ์ เอ่อ หรืออาจจะ อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ มัน คือยังไงครับ การท่องเที่ยวเนี่ยบางทีเนี่ยบอก อา ช่วงนี้มาได้เลย คนก็มากันเต็มเลย แต่วิธีการในการเที่ยวเขา หรือการเที่ยวป่าเที่ยวเขา เขาเที่ยวผิด เช่น เอาดนตรีมาเล่น <chuckles> เอาไป คือบางทีมันทำให้ ฮะ ทำลาย เอ่อ วงเวียนหรือวัฏ ว วัฏจักรของเขาฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ข้อควรปฏิบัติเนี่ย สำหรับที่มาเที่ยวแก่งกระจานเนี่ย มันมีข้อควรปฏิบัติยังไงบ้างครับ
คือหนึ่งขั้นต้นเราจะออกจากบ้านเนี่ยเราเราต้องสำรวจตัวเองว่าเราเองเนี่ยเรา เรามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
อือฮึ
อันนี้ขั้นต้นเลยเพราะว่าถ้าเรามีโรคประจำตัวแล้วเราแพ้อะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องเตรียมอุปกรณ์หรือยาเวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเอาของเรามาก่อน
ครับ อะฮะ
สองเนี่ยคืออย่านำสัตว์เลี้ยง เด็ดขาดนะฮะเรื่องนี้
อา นะครับรัก รักสุนัข รักแมวมา
แมว
มา จริง ๆ เขาก็ไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
ไม่เข้าอยู่แล้วไม่เข้าอยู่แล้ว
ครับ
ว่าก็จะลำบากใจกับกับผู้เที่ยวกับผู้ปฏิบัติ
ครับ
เวลามาก็อยากเอาสุนัขเข้า
เออ
ไอ้ทางเราก็ไม่ให้เข้าก็บางทีก็คือ มันอยากไปอ่ะแต่ว่ามันไปไม่ได้
เออ
ก็เลยเสียโอกาสไม่ได้เข้าไปเที่ยว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเข้าไปในเขตอุทยานเนี่ยสัตว์เลี้ยงไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
ครับ
นะครับในส่วนหนึ่งก็อุปกรณ์ที่ส่งเสียงดังไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เป็นกลองอาวุธปืนส่วนหนึ่งก็เราไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
เออ ครับ
อันนี้ก็แน่นอนแต่ที่สำคัญก็คือ
คือ คือไม่ ไม่ ไม่ต้องเอามาเลยนะ เครื่องเคาะกลองเกิง
<laughs>
กีต้งกีตาร์
ครับ ไม่ได้อยู่แล้วครับ
มข เขาไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
ไม่เข้าอยู่แล้วแอลกอฮอล์
นะครับ อา แอลกอฮอล์
ครับแอลกอฮอล์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางเราเป็นระเบียบอยู่แล้วที่ผู้ที่เข้าในเขตอุทยานหรือว่าพื้นที่อนุรักษ์เนี่ย ห้ามนำแอลกอฮอล์เข้า
อืม
อันนี้มีมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้ขอขอเน้นก็เพียงสี่ตัวก็พอแล้ว
อืม
เราก็ถือว่าโอเคแต่จะเป็นมารยาททั่วๆไปก็คือว่าเราขึ้นไปแล้วมีขยะเท่าไหร่ก็ควรนำขยะออกมา
อืม
อันนี้มันเป็นมารยาททุกๆคนเราเอาไปก็ไปเราก็เอาออกมาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็คงไม่ไม่ไม่ทำให้พื้นที่ตรงนั้นสกปรก
ครับผม
ตรงนี้เป็นเป็นเป็นข้อบังคับเป็นระเบียบเป็นคือถ้าฝ่าฝืนก็โดนปรับอยู่แล้วนะครับครับ
ครับผม เอ่อ บางสถานที่อุทยานแห่งชาติบางแห่งเนี่ย เอ่อ ถึงขั้นบอกว่า คือไม่อยากจะโพรโมตมาก เพราะเขากลัว กลัวในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มา แล้วมาจำนวนมากมหาศาล แล้วมันจะเป็นการทำลายสภาพแวดล้อมตรงนั้น หัวหน้ากลัวอย่างนั้นไหมฮะ
อ๋อของแก่งกระจานเรากำหนดเวลาในช่วงเวลากำหนดนักท่องเที่ยวกำหนดจำนวน ขีดความสามารถของการท่องเที่ยว
ครับ
หมายความว่าบ้านกลางเรารับได้สองร้อยหกสิบคน
ครับ
พะเนินทุ่งเรารับได้หนึ่งร้อยห้าสิบคน
อืม
ในช่วงนี้เองคุณจะมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณมาครบจำนวนตรงนั้นที่เหลือก็เข้าไม่ได้
อืม
เพราะ เพราะฉะนั้นในการจองในเว็บไซต์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณมีโอกาสที่จะมีโอกาสได้เข้าแน่ๆ
ครับ
นะครับ การรองรับเรื่องขีดความสามารถของการท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เราจะดูแลระบบระบบนิเวศ
ครับ
การทำลายระบบนิเวศการส่งเสียงดังจำนวนคนมากไป
อืม
ห้องน้ำพอใช้หรือไม่พอใช้
อืม
ลานกางเต็นท์พอหรือไม่พอ
อืม
ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยเรามีขอบเขต มีกรอบที่จำกัดไว้ จำนวนรถขึ้นตั้งแต่เช้าเนี่ย ตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
รถที่เข้ามาก็ได้เวลาแค่นั้นก็เจ็ดโมงครึ่งขาลงก็จะเป็นสามโมงเช้าถึงสิบโมงเช้า
อืม ครับ
ก็จะเป็นขาลง
อืม
ขาขึ้นอีกทีก็จะเป็นบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
ครับ
ขาลงอีกทีก็เป็นสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นเพราะฉะนั้น
อ๋อ
คุณจะวิ่งเหมือนอำเภอใจคุณจะไปช่วงไหนคุณจะเข้าอะไรยังไงไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
เรามีเวลาจำกัด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตั้งแต่มาที่นี่ก่อนเลยเนี่ย ถ้าจะให้ชัวร์ให้แน่นอนเนี่ยต้องเข้าไปที่เว็บไซต์
เว็บไซต์
เว็บไซต์เพื่อที่จะไปจองนะฮะเว็บอะไรครับ
ใช่ครับ เอ่อเอ่อ ดี เอ็น พี
ดี เอ็น พี
ดี เอ็น พี
นะฮะ
เอ่อ Department National Park
นะครับ
ตัวย่อก็ ดี เอ็น พี
dot com ป่ะฮะ
ดอท คอมครับ
นะฮะเข้าไปในนั้นแล้วก็เอ่อทำการอ่าอ่า
คลิกแก่งกระจานต่อ นะครับคลิกแก่งกระจาน
ปุ๊บ
พอคลิกแก่งกระจานเสร็จปั๊บก็ดูไปที่บ้านพัก
อืม
อ่าเราจะเข้าบ้านพักเราจะดูเลยว่าบ้านพักแต่ละแห่งเนี่ยเขาอ่ามีคนจองแล้วเท่าไหร่
อืม
อ่าถ้าว่ายังไม่มีคนจองเรากระชั้นขนาดนี้แล้วไม่จำเป็นต้องจองก็ได้ก็มาได้นะครับมาได้ไม่ไม่คือในช่วงนี้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะไม่หนาแน่นเท่าไหร่
อืม
ในช่วงของจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ครับ
ที่เข้ามาดูนกเข้ามาสัมผัสเข้ามา
อืม
ดื่มด่ำกับธรรมชาติเต็มที่แต่คนไทยไม่มาแต่ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะหลบคนไทยเขารู้เลยว่าพอคนไทยมาปั๊บเนี่ยจำนวนคนเยอะ
อืม ครับ อา
อาจจะฝุ่นบ้างอาจจะส่งเสียงดังบ้างเนี่ยนกก็จะหลบไปอะไรไปเขาจะมาในช่วงจันทร์ถึงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะให้เป็นของคนไทย
อืม นะครับ
ครับ
หัวหน้าดูแลที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมาก็หลายปี
ครับ
นะครับ มีมีเรื่องราวอะไรที่ในปัจจุบันนี้ยังเป็นเรื่องราวที่ยังหนักใจอยู่ ยังพยายามหาทางแก้ไขอยู่บ้างครับ
คือจริงๆแล้วก็เหมือนว่าเราเรายืนอยู่ตรงตรงที่คนอื่นอยากอยากจะมายืนอยู่หมายความว่า คนทุกคนเนี่ยอยากต้องการทรัพยากร
ครับ
ต้องการพื้นที่ต้องการ ที่ดินทำกินต้องการบุกรุกหลายรูปแบบไม่ว่าจะมาจากฝั่งชายแดนบ้างมาจากชุมชนสังคมเมืองบ้าง
ครับ อืม
มีการสั่งจอง สัตว์ซากสัตว์ป่าหัวกระทิง งาช้างต่างๆอันนี้คือคือคือสิ่งที่เราหนักใจที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากอยากจะฝากว่า ผ่านรายการแล้วกันนะฮะว่า
อืมครับ
สิ่งพวกนี้จริงๆแล้วเป็นของของคนในชาติของคนทุกคน พวกเรามามาดูแลรักษาเนี่ยก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มาชมได้มาสัมผัส อนาคตลูกหลานจะได้เห็นสิ่งที่เรากำลังปกปักรักษาไว้ไม่ว่าจะเป็นช้างไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งไม่ว่าจะเป็นกระทิงวัวแดงจระเข้น้ำจืด
แสดงว่าที่ที่หัวหน้าพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็หมายความว่าปัจจุบันนี้ยังมีการล่ากันอยู่
อ๋อยังยังมีอยู่ตลอดเสมอ
อ่า
ครับ
ซึ่งเราก็พยายามปราบแล้ว
ก็ปราบตลอด
ก็ยังไม่ไม่ไม่หมดนะฮะ
ไม่หมดหรอกครับ
ไม่หมดนะฮะ
ครับแล้วก็การบุกรุกพื้นที่การ ทำลายแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดยาเสพติดอะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ ก็จะขอฝากไว้ว่า กำลังใจที่ท่านให้เนี่ยต้องขอขอบคุณผ่านรายการว่าทุกคนยังตั้งใจทำงานและทุกคนยังต่อสู้แล้วก็ยังคิดว่าถ้าทำแล้วยังมีรอยยิ้มสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินมาและเห็นนก
อืม ครับ อืม
แล้วยิ้มเดินมาแล้วเห็นช้างเห็นกระทิงกินน้ำเห็นกวางกินน้ำแล้วออกมามีรู้สึกว่า
อืม
ดีใจได้เห็นได้เห็นกวางลงกินน้ำนั่นเลยคือความสุขของพวกเรา
ครับ
ที่เราทำได้ครับ
ครับผมสุดท้ายแล้วครับ วันนี้เนี่ยผมว่า อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นที่รู้จัก
ครับ
ของทุกๆคนละนะฮะไม่ว่าจะเป็นกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันผ่านๆมาเนี่ยนะฮะแต่ว่าไอ้จุดสำคัญหรือจุดไฮไลท์คือในเรื่องของการท่องเที่ยว
<laughs> ครับ
นะครับ จริงๆมันมีอยู่หลายที่ครับ
ครับ
เอาเป็นว่าขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับของเหล่าบรรดาอุทยานแห่งชาติที่มีอยู่มากมายในเมืองไทยนะครับ อยากจะฝากอะไรไปถึงนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนที่อยากจะมาชื่นชมธรรมชาติที่อยากจะให้ธรรมชาตินั้นอยู่ได้อย่างยั่งยืนจนถึงเชื่ออะไรชั่วลูกชั่วหลานนะครับท่าน
ครับ คือก็ต้องขอขอบคุณทางรายการ ผ่านถึงผู้ชมนะครับว่า ในในในผืนป่าประเทศไทยเนี่ยเป็นป่าอนุรักษ์ที่เราแบ่งไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป่าเศรษฐกิจ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป่าที่มีความสำคัญเนี่ยมันเหลือน้อยมากแล้วก็การบุกรุกก็ยังเห็นอยู่นะครับ
ครับ
ท่านยังมีโอกาส ทุกคนมีหน้าที่ในการดูแลรักษาป่าอยู่แล้วทุกคนมีหน้าที่ในการรับผิดชอบเหมือนกับผมคนหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าท่านอาจจะไม่มีโอกาสที่จะ เข้ามาทำหน้าที่ได้ทุกวันแต่ท่านมีโอกาสที่จะ เป็นหูเป็นตา
ครับ
เป็นคนเป็นกระบอกเสียง เป็นเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับคนอื่นว่าการทำลายเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา เรากำลังเจอมาแล้วรอบหนึ่งก็คือน้ำท่วม
อืม
แต่คุณจะเจออีก เร็วๆนี้คุณจะไม่เห็นสัตว์ป่าที่